สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตามเดิมเช่นเคยค่ะ มาเด้อกินตำบักหุ่งนำกันพี่น้อง กินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น ไปข้างนอกมา กินข้าวอยู่นอกบ้าน กลับมายามใดก็ต้องมาหากินอาหารบ้านเฮา แนวบ้านเฮาคือเก่าล่ะค่ะ มันจั่งสิส่วง ผักบุ้ง ผักชีลาว นะ เอามาอ้างพ่อแม่พี่น้องซื่อๆ เนี่ยแหละนะคะ จะมาเล่า EP ต่อมาให้ฟัง <laughs> กินไปเว้าไป จะบอกเลยนะคะว่า ที่เราอะไม่ได้ไปเมืองไทยหลายปีเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ถ้าใครติดตามนี่จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าสามีนะคะเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังนะคะ คือทุกอย่างคือมันติดอยู่ที่งาน แล้วก็ปุ้ยเคยบอกอยู่นะคะ เมื่อ 1 ปี 2 ปีที่แล้วก็คือส่วนตัวก็คือแบบดูแลคนแก่เนาะ แล้วเราคิดว่าเขาจะขายที่ให้เรานะคะ เราก็เลยเลือกที่จะอยู่ดูเขานะคะ การที่แบบว่าเราดูคนแก่เนี่ย เราจะไม่สามารถไปทางไหนได้เลยนะคะ แม้กระทั่งชีวิตประจำวันเนี่ย จะไปข้างนอกนี่ก็คือยาก เพราะว่าการดูแลคนแก่นะคะ มันก็ตั้งแต่ตื่นเช้ามานะคะ พาเขาเข้าห้องน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน แต่งตัวให้นะคะ พาลงมาข้างล่างให้กินอาหารเช้า เตรียมยาให้นู่นนี่นั่น แล้วก็เอาไปส่งบ้านพักคนชรา พอถึงเวลา คือเขาจะไม่อยู่บ้านพักคนชราตลอดทั้งวันไง เขาจะชอบมานอนที่บ้าน พอตกเย็นเนี่ยนะคะ ประมาณ 1 ทุ่มเนี่ยก็จะกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านนะคะ ไหนเราจะต้องทำงานบ้านของเขานะคะ แล้วก็ไหนจะให้กินอาหาร ให้ยา แล้วก็พาไปนอน มันเป็นสเต็ปนะ โดยปกติคือเขาก็เข้านอนตอนเที่ยงคืนนะ แล้วไหนจะงานในบ้านเรา แล้วเราก็มีงานประจำอยู่เหมือนกันไงนะคะ มันก็เป็นช่วงหนึ่งอะที่ไม่ได้ไปทำงาน ต้องเลือก คำว่าไม่ไปทำงานบางอย่างนั่นก็คือจริงๆแล้วก็คือส่วนตัวก็คือแบบว่าเปิดสอนมวยด้วยนะคะ ก็มีอยู่พักหนึ่งที่แบบว่าเราก็รับสอนเด็กด้วยนะคะ แล้วก็ไม่สอนด้วย อย่างตอนเนี้ยคือคิดว่าเจ้าของจะกลับเมืองไทยใช่ไหม ตอนนี้ก็คือไม่ทำงาน <laughs> ไม่รับคอร์สเด็ก แต่ว่ายังเปิดยิมให้ออกกำลังกาย แล้วก็ยังมีสอนคนโตอยู่ เพราะว่าคนโตเนี่ยมันไม่ต้องดูแลใกล้ชิดอะไรมากมาย แต่ว่าเด็กอะเราต้องอยู่กับเขา อันที่ต้องว่าแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวจะหาว่า <laughs> อันสามีบ่ดีนะคะ โดยส่วนตัวเคยพูดมาโดยตลอดถึงจะมักจ่มเรื่องอันครอบครัวเนี่ย แต่ว่าปุ้ยถือว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือปุ้ยมีสามีที่ดีนะคะ ปุ้ยมีดีอยู่อย่างเดียวนะคะ ในชีวิตนั่นก็คือการมีสามีที่ดี นั่นคือสามี support สามีเลี้ยงดูนะคะ เราไม่รู้นะคะว่า จะเอาไปเปรียบกับการใช้ชีวิตของใคร แต่โดยส่วนตัวคือเวลาเราทำคลิปอะเราทำคลิปเล่าเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นอะการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เพราะปุ้ยนี่มาอยู่ต่างประเทศทำอาหารการกินเนี่ยก็คือส่วนตัวนี่ก็คือชอบกินอาหารไทย จะกินอาหารไทย แล้วก็ส่วนสามีเนี่ยก็คือกินอาหารสเปนก็คือทำแยกตลอด ก็คือของสามีกับของลูกน้องนี่ก็คือเขากินเหมือนกัน สามีนั่นเพิ่นก็ support เฮา support คนครอบครัวมาโดยตลอดถึงตอนนี้นะนะคะ จะลดน้อยลงไปกว่าเดิม เขาก็ยังเป็นคน support ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม ต้องลองคิดดูนะ คือแบบใครมันจะอยากส่งเสียนะคะ ตั้งแต่แบบว่าแต่งกันมาใหม่ๆจนถึงป่านนี้แล้วนะคะ มันผ่านมาเป็น 10 กว่าปีแล้วอะเอาจริงๆแล้วคือแบบ <laughs> ทางบ้านมันก็ยังเป็นแบบนั้นน่ะ ขนาดเรายังเบื่อหน่ายเลย ไอ้เจ้าของเงินเนี่ย เขาแฮ่งต้องยิ่งเบื่อกว่าเฮาค่ะ คิดเบิ่งแค่นั้น ถ้าสังเกตเวลาปุ้ยพูดเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นนะ ปุ้ยไม่เคยบอกว่าสามีปุ้ยไม่ดีนะ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเบื่อก็คือเราเบื่อปัญหาเรื่องของเขาแหละ ครอบครัวเขา <laughs> ซึ่งเราก็มองอยู่แล้วว่ามันไม่เปลี่ยนไง ก็เหมือนกับครอบครัวเราอะยังไม่เปลี่ยนเลย นั่นแหละ เราเลยถึงแบบว่าไม่ยุ่งกันไง ตอนแรกว่าตั้งใจสิกินซ้ำนะ <laughs> ตั้งใจว่าจะเอามาตั้งแล้วก็สิมาอ้างท่านผู้ชม แล้วก็สิเว้า เว้าไป พอเว้าเว้าไป ชิมแล้ว มันแซ่บ ก็เลยกินต่อเสย ช่วงนี้ก็สิกลับมาเฮ็ดคลิปแล้วค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะว่างหรือเปล่านะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว ต่อแม่ไม่ออกไปทำงานนอกบ้าน โอ้ ก็มีงานในบ้านเยอะแยะไปหมดเลย เชื่อบ่ ไปเมืองไทยก็สิกินตำบักหุ่งนี่ล่ะ มี FC มีแต่คนขายของอยู่ในตลาด <laughs> ถ้าไปเมืองไทยเนี่ย เดี๋ยวเขาเจ้าอะก็สิตำบักหุ่งแล้วก็จัดใส่จานแบบนี้แหละ เอามาให้เรา <laughs> คือปัญหาอะไรที่แบบว่าไม่ว่าจะทางนี้หรือว่าทางบ้านนะ อะไรที่ปวดหัวปุ้ยก็ไม่อยากเข้าใกล้ ไม่อยากยุ่งไง จริงๆ ว่าสิของสิกลับไทย สิกลับไทยเดือนนี้เนี่ย เดือนนี้ก็คือบ่รับเด็กน้อย <laughs> มาเรียนมวย แล้วก็ยังบ่ทันได้ไปเคลียร์หม่องเฮ็ดงานอีกนะคะ ยังไม่ได้ถาม ยังไม่ทันได้ถามเขาเจ้าว่า ถ้าเราบ่อยู่จักเดือนหนึ่งนี่ มันต้องหาคนมาแทนเฮ็ดงานบ่ เพราะว่าปุ้ยทำงานอยู่ที่ธนาคารใช่ไหม ทำความสะอาด มันก็ไม่สกปรกอยู่แล้ว ไม่ค่อยสกปรกหรอก ไม่ทำสักเดือนหนึ่งไม่เป็นไรหรอก <laughs> ช่วงนี้ก็สิยุ่งๆ แหน่ จะพาเอฟซีไปหาเฮ็ดคลิปอยู่ในสวนแล้วค่ะพี่น้อง ยังต้องเมี้ยนสวนบักหลายเลย ช่วงนี้พยายามเก็บผลผลิตเอามาแช่ช่องฟรีซ ดัดแปลงทำเมนูอาหาร ในสวนก็ยังจะเหลือแบบผักชีลาว ผักชีไทยแหละ ผักบุ้งเนี่ย น่าจะเหลือเก็บอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะหมด โอเคค่ะ วันนี้ปุ้ยก็มาเล่าเรื่องนะคะ อ่างตำบักหุ่งซื่อๆ ดอกก่อนนะ วันนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ้ยนำนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ